เราจะไปสวรรค์กันได้อย่างไร โดยปั่นจักรยานไปอย่างรวดเร็วหรือ หรือต้องซื้อรถมาและรถเทียมพากันขึ้นไป เราจะไปสวรรค์กันได้อย่างไร เราจะขึ้นเครื่องบินไปสู่สวรรค์หรือ ลงเรือใหญ่ข้ามมหาสมุทรได้ไหม หรือต้องขับรถเบนซ์พากันขับขี่จรวดไป เราจะไปสวรรค์กันได้อย่างไร ท่านต้องสารภาพและละทิ้งความบาป จึงมีสิทธิ์รับสวรรค์เป็นกรรมสิทธิ์ดวงชีวิตของท่านมอบถวายแด่องค์พระคริสต์เราจะไปสวรรค์กันได้แน่นอน เราจะไปสวรรค์กันได้อย่างไร โดยปั่นจักรยานไปอย่างรวดเร็วหรือ หรือต้องซื้อรถมาและรถเทียมพากันขึ้นไป เราจะไปสวรรค์กันได้อย่างไร ท่านจะขึ้นเครื่องบินไปสู่สวรรค์หรือ ลงเรือใหญ่ข้ามมหาสมุทรได้ไหม หรือต้องขับรถเบนซ์พากันขับขี่จรวดไป เราจะไปสวรรค์กันได้อย่างไร ท่านต้องสารภาพและละทิ้งความบาป จึงมีสิทธิ์รับสวรรค์เป็นกรรมสิทธิ์ดวงชีวิตของท่านมอบถวายแด่องค์พระคริสต์เราจะไปสวรรค์กันได้แน่นอน